เกมแล้วนะจ๊ะสำหรับสาววัย ยี่สิบสี่ เอ่อตำรวจสอบสวนกลางเนี่ยเขารวบตึงไปละนะฐานจำหน่ายสื่อลามกและเผยแพร่หรือส่งต่อข้อมูลคอมพิวเตอร์ที่มีลักษณะอลามก และประชาชนทั่วไป อาจเข้าถึงได้ก็เป็นน้องนะที่ ไปที่เอ่อร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น นะเดินเดินซื้อของแล้วมีการ เปิดกีกี้ไง เปิดกีกี้ในร้าน เซเว่น อีเลฟเว่น เปิดกีที่เซเว่น เป็น ซีรีส์เรื่องใหม่เปิดกีที่เซเว่นนะโดนรวบเลยคุณนา โดยตำรวจเขาไปรวบนะครับที่บ้านพักที่ซอยลาดพร้าวร้อยหนึ่งเขตบางกะปิกรุงเทพนะอืมทำคอนเทนต์ไง เออ แล้วเขาบอกนะรายได้เขานะ ได้รับเงินจากการกระทำผิดเนี่ย นะเปิดกีบ้างเปิดอะไรต่างๆนานา ได้ หลักล้านค่ะ เอาไง ได้เงินเป็นล้านๆนะคะ